หมดเลย
วันนี้ผมจะมารีวิวการสอนของผมกับคอร์สคอร์สน้องๆสองคน
จะไปอยู่ท็อป จะไปสอน
แล้วมาดูกันนะครับว่าความสนุกจะขนาดไหนแล้วก็สอนดีขนาดไหน
พวก พิซซ่า
นี่เป็นตัวอย่างของคอร์สเท่านั้น ถ้าใครอยากจะไปเรียนไปเรียนได้เลยครับ สมัคร add ไลน์ได้เลย
แล้วก็ secondary หมายถึง สิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์ ก็จะเป็น carnivore แล้วก็กินได้ทั้งพืชทั้งสัตว์คือ omnivore ตรงนี้ แล้วก็ top consumer หมายถึงว่าทั้งหมดเนี่ยถ้าอยู่จุดสูงสุดสามารถกินได้หมดเลย ก็จะอยู่ top consumer scavenger คนนี้ เอาละต่อไป จะมาเริ่มเนื้อหาแล้ว decomposer เนี่ยหมายถึงสิ่งมีชีวิตที่ย่อยสลายคือผู้ย่อยสลาย ผู้ย่อยสลายเนี่ยก็จะมีเช่นเห็ดกับราที่พี่พูดไป เห็ดกับรารวมถึงแบคทีเรียด้วย จุลินทรีย์ต่างๆย่อยในส่วนที่เล็กของร่างกายเรา จุลินทรีย์โปรไบโอติกเนี่ยย่อย ช่วยย่อยอาหาร แล้วจะมาดู สิ่งมีชีวิตทุกอย่างทุกอย่างบนโลกเราต้องมีการใช้พลังงาน เอาพลังงานไปใช้ในระดับย่อยๆในระดับแต่ละเซลล์หรือแต่ละสิ่งมีชีวิตแต่สิ่งมีชีวิตที่เราจะเรียนพลังงานอ่ะอันนี้คือพลังงานระดับใหญ่ขึ้นมาก็คือระดับระบบนิเวศ พลังงานระดับระบบนิเวศหมายถึงแบบ เช่นแสงอาทิตย์เราเนี่ย ก็ได้พลังงานพืชก็ต้องเอาพลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยมาใช้หนึ่งร้อยหน่วยเนี่ย มันจะใช้เพียงแค่สองเปอร์เซ็นต์ พลังงานอ่ะมันใช้จากหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของดวงอาทิตย์เนี่ยมันใช้แค่สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันเด้งออก มันกระจายออก ตรงนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์กระจายออก เพราะนั้นมันก็จะได้น้ำตาลออกมาเป็นสองหน่วย เป็นในรูปของพลังงานเข้มข้นเลย น้ำตาลที่ได้มาได้จากการสังเคราะห์แสงของพืชตรงนี้ ใบไม้เนี่ยจะเปลี่ยนรูปพลังงานใบไม้ก็มีหน้าที่ในการสังเคราะห์แสง มีเซลล์คลอโรฟิลอะไรเงี้ยอยู่ในเนี้ยใช่ไหมมีคลอโรพลาสต์อะไรเงี้ยสังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงปุ๊บได้สองหน่วยพลังงานออกมา พอได้พลังงานเพิ่มขึ้นสองหน่วยก็หมายความว่าพืชก็จะมี พลังงานไปสร้างอาหารได้ เรื่อยๆว่ามันก็จะรับได้มากกว่านี้เรื่อยๆแต่แค่เขาบอกว่ารับทีนึงมันก็รับได้แค่สองหน่วย รับครั้งนี้ที่เหลือกระจายออก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปนะครับเราจะมาถึง พลังงานระหว่างสิ่งมีชีวิตละที่เราคุ้นๆหูก็คือ food chain กับ food web food web กับ ไอ้ food chain มันหมายถึงแบบว่า สายใยอาหารตรงนี้ กับโซ่อาหาร chain ที่แปลว่าโซ่ chain ที่แปลว่าโซ่ web ที่แปลว่าใย เว็บเติม S เนี่ย เพราะฉะนั้นหมายถึงว่า chain ก็คือเป็นหน่วยย่อยของเว็บนะ เพราะว่า chain คือห่วงโซ่อาหาร ก็จะมีเช่นพืช โปรดิวเซอร์ หรือว่าเช่นยกตัวอย่างหญ้า ต่อไปเป็น grasshopper grasshopper พวกตั๊กแตนต่างๆ อ่า grasshopper ก็คือตั๊กแตนก็จะเป็นถือว่าเป็น primary consumer consumer ก็จะแบบว่าเป็นผู้บริโภคพืชลำดับแรก ผู้บริโภคพืชเนี่ยถือว่าเป็นอันดับแรกเลยก็คือ primary consumer producer มาปุ๊บ primary consumer ละต่อไปเป็น secondary consumer ก็คือกบ พวกนี้เนี่ยกบก็ถือว่าเป็นกินเป็นสัตว์กินกินเนื้อแล้วนะไอ้สัตว์กินกินสัตว์กินสัตว์แล้วเช่นกินแมลงพวกนี้ทั้งหลายก็คือ frog เป็น secondary consumer แล้วเป็นผู้บริโภคอันดับสองต่อไปพวกนี้ python มันก็หมายถึงงูเหลือมนี่หมายถึงงูเหลือมนะแต่มันเป็น tertiary tertiary คือผู้บริโภคอันดับสามจะเห็นว่าน้องตอนที่เขาสอนเขาจะสอนแค่อันดับสองใช่ไหมตั้งแต่หนึ่งร้อยตัวกินต้นข้าวสองร้อยต้นนะอะไรเงี้ยแล้วก็ตั๊กแตนหนึ่งร้อยตัวก็ถูกกบกินอ่ะหกกบหกสิบตัวมากินกินเนี่ยกินหนึ่งร้อยตัวของตั๊กแตนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเหยี่ยวกินกินกบอะไรเงี้ยอืมกินกบเนี่ยก็คือมีแค่สิบห้าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่นะพีระมิดจำนวนอ่ะจำนวนประชากรอ่ะถ้าเอาตามปกติเลยนะอืมผู้โปรดิวเซอร์หรือว่าผู้ผลิตมันจะเยอะที่สุดฐานพีระมิดมันจึงเป็นฐานที่ด้านด้านล่างอ่ะมันจะเยอะยาวที่สุดด้านบนก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยเขาเลยมองว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ Pyramid of Biomass อย่างที่พี่พูดไปเมื่อกี้อืมอ่าถ้ายิ่งโซ่อาหารยิ่งสั้นยิ่งมีการผลิตมวลชีวภาพได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นโซ่อาหารสั้นไหมที่ว่ามันมันสั้นมีแค่สี่ตัวเองนี่ก็คือ primary producer แล้วก็ primary consumer and decomposer หมายถึงว่าตัวนี้ย่อยสลายได้ด้วยรวมถึงสามารถกินพืชได้ด้วยอันนี้มีเหลือสองร้อยละสองร้อยก็ลดลงไปอีกจากยี่สิบเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ลดตอนแรกก็เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะสองร้อยเหลือสามสิบสามสิบเหลือสามตัวเพราะฉะนั้นไอตัวมวลชีวภาพลดลงลดลงลดลงสมมุติพลังงานตอนแรกคือแสงแดดมาให้พืชพลังงานมีหนึ่งล้านจูลหนึ่งล้านจูลพลังงานเนี่ยจะลดลงนะทีละกี่เปอร์เซ็นต์น้องรู้ป่ะมันก็ลดลงไปหลักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกครั้งอ่าแต่พี่ไม่ไม่ได้สนใจเรื่องแสงนะแสงเนี่ยมันมันค่อนข้างถ่ายเทอย่างที่พี่พูดไปเนาะว่าแสงอ่ะมันมา มันมาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันเอาไปใช้ในพืชแค่สองเปอร์เซ็นต์แต่เราจะให้ดูตั้งแต่พืชเป็นหลักๆ ก็คือให้ดูตั้งแต่ producer producer จนถึง primary consumer ผู้บริโภคอันดับหนึ่ง แล้วผู้บริโภคอันดับสองแล้วก็อันดับสาม ซึ่งอันดับหนึ่ง มีพลังงานอยู่ประมาณหนึ่งหนึ่งหมื่นจูล หนึ่งหมื่นจูลเนี่ย จะเริ่มลดลงละ ลดลงเหลือพันจูลได้เห็นไหมมันมันคือหนึ่งในสิบใช่ไหมมันก็หมายความว่าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นั่นหมายความว่าสายใยอาหารอืมหมายถึงว่าส่งโซ่อาหารเนี่ยพลังงานจะลดลงทีละสิบทีละสิบทีละสิบทุกขั้นตอน อืม หนึ่งหมื่นเหลือหนึ่งพัน หนึ่งพันเหลือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหลือสิบ หลังจากนั้นก็อาจจะเหลือหนึ่ง ก็คือคนละสมมตินะถ้าคนเรากินหมาป่า อันนี้นี่เราจะเรียง ต่อคือ photocorrelation อ่ะ มันจะเป็นบวกบวกแบบนี้ จะเป็นพวกนกเอี้ยงกับควาย แล้วต่อไปก็จะเป็นอันนี้ อันนี้เป็น ระดับที่แบบว่า พี่จะให้แยกสองอย่างแบบนี้คือถาวร แต่แบบนั้นคือแบบว่าชั่วคราว คือถ้าเกิดอ่ะไอตัวของ ควายกับนกเอี้ยงถ้ามันแยกออกจากกันปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่เป็นไร คือมันก็อยู่กันใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ ไอ้พวกเนี้ยก็จะไม่ต้องพึ่งพากันตลอดชีวิตนะ คือแบบเป็นการพึ่งพาแบบชั่วคราวบ้างอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นแบบอืม อืม mutualism mutualism น่าจะเป็นการแบบ symbiosis เลยคืออาศัยร่วมกันเลย คือมันอาศัยร่วมกันเลย เช่น โปรโตซัวเนี่ย ต้องอยู่ในลำไส้ปลวกเสมอ เนี่ยโปรโตซัวอยู่ในลำไส้ที่ไม่ได้ถ้าเกิดโปรโตซัวออกจากปลวกไปแล้วไม่อยู่แล้ว โปรโตซัวก็ตาย ปลวกก็ตาย มันก็อยู่ไม่ได้ทั้งคู่ มันเป็นแบบอาศัยร่วมกันหรือ symbiosis พวกนี้คือการอยู่ร่วมกัน แล้วก็ ไลเคนนะ พวกนี้มันจะเหมือนแบบ เออเขาเรียกว่ามันต้องไปเกาะการเรียนรู้แลกเปลี่ยน ซึ่งมันจะจะมีทุกสิ่งชีวิตแหละรวมถึงคนด้วย คนเราก็มีการอ่า ก็เรียกหาแม่ หาคนที่ดูแล มอลทูเซีย กาว ชื่อมันจะเป็นชื่อแปลกๆแต่เราไม่ได้เรียนชื่อนี้แน่นอน จะรู้แค่ว่าอันนี้มันคือกราฟ J จะรู้ ทั้งหมดนี้ก็มีบนกราฟ ก็จะเป็นกราฟขึ้นไป ต่อไปจะเป็นแบบว่าโลจิสติก เมื่อกี้เราพูดถึงตรงนี้ Mutualism กาว ตอนนี้จะเป็น J ใช่ไหม J shape ต่อไปเป็นแบบโลจิสติก โลจิสติกก็คือการเพิ่มขึ้นแบบช้าๆ แรกๆมันจะขึ้นช้ามาก ช้าแบบช้าเลย แล้วหลังจากนั้นมันจะขึ้นแบบยกกำลังสองในระยะเวลาต่อมา แล้วเมื่อมันถึงจุดสูงสุด มันก็จะ ไม่ค่อยเพิ่มแล้วคงที่ ในระดับมหาลัยเขาจะเรียกว่า อืม Asymptote Asymptote แต่จริงๆแล้วมันจะอ่านอีกแบบนึงก็ได้ มันจะมีอีกชื่อหนึงก็คือ Carrying capacity เดี๋ยวเราไปค้นหานะ Carrying capacity ก็คือเป็นถึงระดับนึงก็จะมีความเพิ่มขึ้นแบบคงตัวรักษาแบบนี้ไว้เสมอ เป็นแบบ เอช เอ ไม่เพิ่มขึ้นละ เพิ่มแบบคงที่ละ ส่งส่งได้ครับ ส่งได้ แต่ส่วนส่วนใหญ่พี่ไม่ได้ส่งเท่าไหร่ส่วนใหญ่พี่ส่งมาให้ เนี่ยเดี๋ยวพี่ส่งเป็น พี ดี เอฟ ไปให้ โอเค ครับก็คือถ้าน้องอยากได้สไลด์อีกพี่ส่งให้เลยทั้งสองคน ส่งส่วนตัวแล้วกันนะ ส่งส่วนตัวส่งในแชทไลน์เออเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเองก็จะได้เรียนแบบปูพื้นฐาน ซึ่งเองจะเข้าใจได้มากกว่านี้ อืมในใน
น่าจะสัปดาห์หน้าน่าจะเลย อืมสัปดาห์นี้ถึง วันนี้
วันนี้วันนี้
เป็นไงบ้าง ระบบนิเวศ อ่าอ่า
น้องฟ้าน้องฟ้าเปิดไมค์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับผมเป็นวันนี้เป็นไงบ้าง ทั้งคู่เลย
ให้ ฟ้าก่อน ไงบ้าง
อ่าไม่ค่อยได้ ก็เหมือนสอนสอน ก็ส่วนตัวก็คือ ศัพท์เยอะ
เยอะนะ แล้วก็
เป็นไงบ้างอ่าสำหรับน้องการเป็นไงบ้าง
ไงบ้าง
ก็เข้าใจดีครับ บางบทก็งง
อ่าไม่เป็นไรงงไม่เป็นไรหรอก ไม่งงก็แปลก
ไม่ได้
รู้พื้นฐานชีวะอะไร